ครับ สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับเป็นวันที่ 11 นะครับ เดือนมกราคมพ.ศ. 64ครับตอนนี้เราได้มาส่งมอบฝานหัวหมูหรือฝานไถกบฟางนะครับ ซึ่งเป็นขนาด3หัว3หัวขนาดเล็กนะครับ แต่กับลูกค้านะครับเป็นไส้นะครับแทรกเตอร์ เป็นจอห์นเดียร์ 53ครับ จอห์นเดียร์รุ่นเก่าจะตัวใหญ่ กว้างนะ กะบ่มีปัญหาครับ ตอนนี้ เราก็ปรับตั้งให้กับลูกค้านะครับเพื่อจะใส่งานให้มันถูกต้องนะครับ กับตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งบ้านของลูกค้านะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ บ้านโพนทองครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ ลองแวะเข้ามาสอบถาม มาเบิ่งงานมาพูดคุยกับคนขับ นะครับเพราะว่า งานต่างๆนะครับเราต้องเบิ่งเองศึกษาเองนะครับเพื่อจะให้ใส่งาน ให้มันถูกต้องกับท้องถิ่นเฮากับพื้นที่เฮา นะครับ อันนี้เป็นจอห์นเดียร์ นะครับ ตอนนี้หลังจากที่เฮาแนะนำลูกค้าเบื้องต้นแล้วนะครับเฮาก็จะให้ลูกค้าได้ลอง นะครับสัมผัสกับตัวอุปกรณ์นะครับ ครับคือ หน้าที่ของเฮานะครับก็จะมาแนะนำลูกค้ามาสอนให้กับลูกค้าเพื่อให้ใช้งานให้ถูกต้องเกิดประโยชน์เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะว่าเงินของท่านมีคุณค่านะครับ ถึงจะน้อยหลายก็มีคุณค่านะครับกว่าจะได้มาแต่ละบาท ก็ต้องแลกด้วย หยาดเหงื่อแรงกายนะครับ ดังนั้นการซื้ออุปกรณ์การเลือกใช้การเลือกหานะครับก็ต้องพิถีพิถันจักหน่อย นะครับ ต้องสอบถามก่อนเบิ่งก่อนครับเพื่อซื้อไปแล้วนะครับ ใส่บ่ได้ หรือใส่บ่ถูกต้องหรือบ่เป็นตามที่เขาคาดการคาดคิด มันก็จะเกิดปัญหา นะครับดังนั้นเขาก็อยากให้ลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับศึกษาก่อน เฮียนฮู้สอบถามก่อนนะครับเป็นเบื้องต้น อย่างหน่อยเขาก็ได้ข้อมูลพื้นฐาน ว่าพื้นที่ของเขาเองนี่ จะใส่ได้จริงบ่และใส่ได้ ดังที่เฮาคาดหวังคาดการณ์บ่นะครับ อันนี้ก็ขอ อยากจะแนะนำลูกค้านะครับสอบถามก่อน นะครับ ครับโรงงานของเฮาตั้งอยู่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรี นะครับสอบถามกันก่อนพูดคุยกันก่อนนะครับ ครับลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะครับก็ลองแวะเข้ามาสอบถามพูดคุยกัน กับ ลูกค้ารายนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นจอห์นเดียร์นะครับ5310นะครับ จะเป็นรุ่นนี้ก็ใส่หลายปีแล้วครับ ครับตอนนี้กำลังให้ลูกค้าได้ลองได้สัมผัสเบิ่ง สินค้าของเฮามีหลาย หลายอย่างนะครับอยู่กับ พืชต่างๆหรือพื้นที่ไร่ที่นาที่สวนนะครับจะมีอุปกรณ์หลากหลาย นะครับบ่ว่าสิเป็นฝาน จานฝานพรวนนะครับฝานสามก็มีครับ หรือจะเป็นล้อสูงนะครับเครื่องฉีดพ่น เครื่องหยอดเขาเสียครับอยู่กับ งานกับอาชีพของเฮานะครับอาชีพก็จะมีหลากหลาย เพื่อจะให้เฮาได้ หรือว่า รองรับกับทุกพื้นที่เนาะครับลองสอบถามเข้าไปครับ ให้มันสอดคล้องกับอาชีพของท่านนะครับเฮาก็จะพัฒนาตัวสินค้าของเฮาให้มีคุณภาพและถูกต้องกับอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนะครับพยายามจะให้ เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะติชมหรือจะเสนอแนะนะครับเฮาก็ยินดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ